ผ่านอย.ไทยเรียบร้อยแล้วได้เป็น KFDA ผ่าน
USFDA ก็
USFDA ด้วย USFDA ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ได้ USFDA ด้วย
USFDA ด้วยนะครับในการรักษา
ในการรักษาโรคผิวหนังค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ เฮ้ยน่าสนใจมากนะครับคือตอนแรกหมอคิดว่าเป็น
ค่ะ
KFDA กับไทย FDA แต่เครื่องนี้เป็น USFDA ด้วยนะครับในการรักษาโรคผิวหนังหลายๆโรคโดยเฉพาะสิวเรื้อรังเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องนี้คืออะไรนะครับ อธิบายได้เลยค่ะ
ค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะก็จะทำงานด้วยพลังงานพลาสมานะคะ โดยจะประกอบไปด้วยพลาสมา2ชนิดได้แก่ตัวอาร์กอนพลาสมาแล้วก็ไนโตรเจนพลาสมาค่ะ โดยอาร์กอนพลาสมาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาโรคสิวเรื้อรังโดยเฉพาะ เพราะว่ามีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ แล้วก็ยับยั้งการอักเสบของต่อมไขมันนะคะ ส่วนไนโตรเจนพลาสมาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ skin texture สร้างในส่วนของ thermal effect นะคะทำให้ผิวเนี่ยกระชับรูขุมขน ผิว whitening หรือว่าพวก fine wrinkle ต่างๆ ในส่วนของไนโตรเจนพลาสมาเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในส่วนนั้นด้วยค่ะ
คืออันนี้เนี่ยที่หมอบอกว่าอาจจะอยากมาแชร์นิดนึงคือว่ามันเป็นเครื่องใหม่ที่ใช้พลังงานพลาสมาปกติเราจะรู้อยู่ละคือเครื่องที่อยู่ในคลินิกเนี่ยส่วนมากจะเป็น2พลังงานที่รักษาหนึ่งคือเลเซอร์ใช่ไหมครับ เลเซอร์คือการกระตุ้นอนุภาคออกมาและมีการปล่อย ออกมาก็คือจะเป็นกลุ่มของเลเซอร์นะครับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มของคลื่นวิทยุนะครับคือ radio frequency นะครับอันนี้จะเป็นที่ใช้รักษาหลุมสิวแล้วก็สิวเรื้อรังหลักๆเลยนะครับแต่เนี่ยเป็นพลังงานพลาสมาพลังงานพลาสมาเนี่ยมันเกิดจากการที่เราใช้พลังงานที่กระตุ้นให้มันสูงขึ้นไปอีกทำให้เกิดการที่อนุภาคเนี่ย particle เนี่ยเกิดการปล่อยอิเล็กตรอนออกมาทำให้เกิดเป็นพลังงานพลาสมานะครับอันนี้ก็คือจะต่างกับเลเซอร์จะต่างกับพวก radio frequency หรือคลื่นวิทยุ เลยนะครับแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นใช้2ก๊าซซะอีกนะครับก๊าซก็คือเป็นอาร์กอนกับไนโตรเจนนะครับซึ่งแต่ละอันปกติเครื่องถามว่ามีในท้องตลาดไหมมีแต่จะเป็นเครื่องเป็นแก๊สใดแก๊สหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็น dual plasma system คือใช้2แก๊สเพื่อทำให้เกิดพลังงานพลาสมา2อันนะครับเรามาดูกันอันนึงก็จะเป็นไนโตรเจนไนโตรเจนจะช่วยไงนะคะ
ไนโตรเจนจะช่วยในเรื่องของ กระชับรูขุมขนค่ะ fine wrinkle ในกลุ่มของ anti aging ค่ะ
นะครับคือเขาจะไนโตรเจนเนี่ยมันจะทำให้เกิดพลังงาน
ใช่ค่ะ
ที่สูงนะครับจะช่วยเกี่ยวกับพวก rejuvenation แล้วก็ลดริ้วรอยอีกอันหนึ่งที่หมอว่าน่าสนใจคือ
ใช่
rosacea rosacea เป็นโรคที่แบบว่ามีจมูกแดงๆมีหน้าแดงๆไปเป็นหายอันนี้ก็ได้ช่วยได้พวกที่มีเส้นเลือดอะครับที่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะขึ้นได้อีกอันหนึ่งคือจะช่วยคือ argon plasma mode argon plasma เขาก็จะมี2หัวนี่นะ นะครับ
คุณหมอ
ชึบโทษทีนะคะโอเคนี่นะครับก็จะเป็นนี่นะครับสองหัวนี้ อันนี้จะเป็นอาร์กอน อันนี้จะเป็นไนโตรเจน อาร์กอนพลาสมาเนี่ยมันจะช่วยกับโรคผิวหนังได้ สิว atopic dermatitis นะครับ antibacterial ฆ่าเชื้อสำหรับพวก seb derm อะไรต่างๆเนี่ยพวกเนื่องจากพวกมันจะมีพวก ที่หน้าเนี่ยสิวก็จะเป็น C. acne ใช่ไหมครับ แล้วก็ พวก seb derm ก็จะเป็นพวก Malassezia furfur แล้วนอกจากเขาจะได้ที่น่าสนใจคือได้พวกเชื้อราที่เท้าด้วยนะเขาจะได้ฆ่าเชื้อพวกกลุ่มของโรค tinea pedis พวกจะเป็นพวกเชื้อราใช่ไหมครับ
ใช่
เรามาดูกันนะครับ เราจะเริ่มด้วยอะไรดีสำหรับน้องฝ้าย
ปกติเราจะเริ่มด้วยอาร์กอนพลาสมาก่อนค่ะคุณหมอ
อาร์กอนพลาสมาคือฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อก่อนใช่ค่ะ
ก่อน นะครับ
อันนี้ขั้นตอนการใส่นะคะ ก็ ง่ายมากเลยก็ถอด
ชึบ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ถอดอันนี้ออกมานะคะ แล้วก็ สวมเข้าไปได้เลยค่ะตบๆค่ะ
นะครับ
แล้วก็เข้าไปที่โหมดอาร์กอนพลาสมาค่ะ โดยปกตินะคะอาร์กอนพลาสมาเนี่ยเราจะใช้สำหรับการรักษาสิวเราใช้พลังงานอยู่ที่ 12-13 ค่ะ เริ่มที่ 12 ก่อนก็ได้ดูความรู้สึกของคนไข้ก่อนนะคะ
ครับผม
ก็กดสตาร์ทได้เลยค่ะคุณหมอ อันนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการ generate heat สักครู่ค่ะ
เขาจะเป็นลักษณะคือเป็นทิวที่วนแล้วเพื่อที่จะให้ก๊าซมันเปลี่ยนเป็นพลาสมานะครับ
เดี๋ยวขออนุญาต
โทษทีครับโอเคขอบคุณครับผม
ค่ะ ก่อนทำนะคะ ก็เดี๋ยวรบกวนคุณหมอ test สัก 2-3 ช็อตสามารถเหยียบได้เลยค่ะ
โอเค
โอเค
ต้องใส่แว่นอะไรไหมตัวนี้
ตัวนี้ไม่ต้องใส่แว่นค่ะ
จริงๆคือเป็น protective eye ทั่วไปนะครับเพราะอันนี้มันเป็นมันไม่ได้ปล่อยพลังงานในช่วง
ใช่ค่ะ
visible light มันเราจะไม่ได้มองเห็นมันจะเป็นเห็นเป็น heat ขึ้นมามากกว่านะครับ
ใช่
อ๋อโอเค
ประมาณ
เห็นไหมฮะเขาจะปล่อย เป็นพลังงานออกมานะครับไม่รู้สึกอะไรเลยนะเราก็มา
ใช่
นี่ หมอมีของเล่นนะครับลองทดสอบสิ reaction คือไม่ได้เยอะมากนะครับ กลไกของเขาคือไปฆ่าเชื้อสิวนั่นเองนะครับ
ตัวประจุพลาสมาที่แตกตัวออกมาค่ะ จะ penetrate เข้าไปในผิว ไปฆ่าเชื้อสิวค่ะ
ครับผมเริ่มนะครับ1 2 3ได้ไหมครับประมาณนี้เนาะโอเคเจ็บไหมคะ ห่างประมาณ1 เซนใช่ไหมครับโอเค ขอปรับเตียงลงนิดนึงค่ะ
แล้วก็ทั่วหน้าค่ะ ในส่วนของการทำทรีทเมนต์สิวเนี่ยจะทำอาร์กอนอยู่ที่ 500 ช็อต แล้วก็
เข้ามาดูหน่อยก็ได้ค่ะ
ไนโตรเจนอีก 500 ช็อต
นี่ประมาณเท่าไหร่ละโอเค100โอเคนะคะ นะคะ ก็ไม่แดงเลยนะอาก้อนดูดีเชียว ประมาณนี้ได้ไหมคะห่างประมาณ1 เซนนะครับผมเลยเจ็บไหมครับ
แสงที่เกิดจากการแตกตัวของพลาสมาเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ตรงนี้จะมีสิวอยู่เยอะนะครับ
สำหรับรอบแรกที่เราทำโทนนิ่งทั่วหน้าเสร็จแล้วค่ะ ในส่วนของอาร์กอนเนี่ยเราสามารถย้ำบริเวณที่เป็นสิวได้ค่ะคุณหมอ ก็คือจุดละ3ช็อต1ครั้งได้เลย
หนึ่งสองสามหนึ่งนี่เป็น
ใช่
toning ก่อนทั่วๆนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆไม่อยากใช้คำว่าโทนใช้คำว่า toning หรือ painting ก็ได้คือระบายทั่วหน้านะครับแล้วหมอมันย้ำตรงที่เป็นจุดเจ็บเหรอคะ
painting ก็ได้
ไม่นะคะแต่กลัวเสียงดัง นี่หมอเน้นตรงที่มันเป็นสิวอักเสบอยู่นะครับจมูกนะครับ ทั่วหน้า500ช็อตใช่ไหมครับประมาณเนี้ย
ประมาณ500
ถ้าสิวอักเสบอยู่ก็ใช้และทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้
โอเค ไม่ก็คือช่วยลดการอักเสบของสิวแล้วฆ่าเชื้อสิวไปด้วยนั่นเองนะครับ
แต่ในกรณีที่คนไข้มีสิวที่ สุกแล้วอะไรเงี้ยค่ะแนะนำให้กดออกตัวนี้ช่วยในเรื่อง wound healing ด้วย
อ๋อดังนั้นถ้าเกิดเป็นแบบจริงๆถ้าเกิดคนไข้มีสิวอักเสบก็สามารถกดออกระบายฉีดสิวอะไรนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมี สิวอุดตันอะไรนี้ก็อาจจะกดออกก่อนก็ได้นะครับจะได้แต่จริงๆหมอไม่อยากให้เป็นรอยอ่ะหมอว่าไม่ต้องกดดีกว่าฆ่าเชื้อนี้เห็นตรงนี้เป็นรอยสิวแล้วสิวอักเสบหมอเขาย้ำนะ2 3 1 2 3 1 2 3โอเค โอเค
โอเคค่ะแล้วก็
เจ็บไหมคะ
หนู
รู้สึกอะไรไหมเต็ม10ให้เท่าไหร่ความเจ็บเต็ม10ความเจ็บเต็ม10ให้เท่าไหร่ให้2ก็คือแทบไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ก็กลัวๆนิดนึงโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็น
ไนโตรเจนโหมดค่ะ
ไนโตรเจนโหมดนะครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นทิปส์ของเขานะครับ
ค่ะกดที่ตรงนี้ เป็นหัวทิศไนโตรเจนสีเทาค่ะ
ไนโตรเจนนะครับโอเคครับ ไนโตรเจนจะเกิดพลังงานมากกว่าใช่ไหมครับจะ
ใช่ค่ะจะเกิด thermal effect มากกว่าค่ะ
โอเค ก็จะเริ่มที่พลังงาน3
2 ถึง 3ค่ะเริ่มที่3ก็ได้
โอเคนี่ก็จะเป็นไนโตรเจนแล้วนะครับโอเค
ค่ะเป็นไนโตรเจนแล้วนะคะอันนี้จะเป็นการ generate heat เหมือนกัน test ค่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวมาทดสอบครับ
จะร้อนกว่าค่ะ
ก็ร้อนกว่านิดนึงโอเค
ใช่
ทั่วหน้าประมาณกี่ช็อตจ้ะ
500ช็อตเหมือนกันสำหรับโปรโตคอลรักษา
500ช็อตก็คือ
สิว
x y ใช่ไหมครับทั่วไปดูแลทุกเท่าไหร่คะ
ใช่ ค่ะ
ทำบ่อยแค่ไหนเครื่องนี้
ทำทุกๆ2 สัปดาห์ค่ะ
กี่ครั้ง
เขาแนะนำให้ทำ3 ครั้งขึ้นไปค่ะจะเห็นผลชัดเลยสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ
สิวแบบก็แนะนำจริงๆพวกสิวเนี่ยก็คือ3
สิว
ถึง 6 ครั้งโดยเฉลี่ยประมาณ5 ถึง 6 ครั้งนะครับจะได้ผลดี อันนี้คือจะช่วยเรื่องของรอยดำรอยแดงได้ไหมคะหรือว่าเป็นพวกเส้นเลือดใช่ไหมไอ้นี่
ใช่
คือ ก็ทั่วแล้วเนาะ ก็จะมีตรงนี้ครับก็จะแดงๆขึ้นมานิดนึงแต่ว่า downtime แทบไม่มีเลยนี่ไม่ได้แปะยาชานะครับอันนี้ความเจ็บเท่าไหร่คะ
ใช่
สองกระทองเท่ากันนะโอเคคือเจ็บขึ้นมานิดนึงไหมหรือว่าอาจจะแบบ 2.5 อะไรประมาณนี้นะครับความเจ็บก็คือ
นิดเดียว
downtime น้อยมากก็คือแทบจะไม่มี downtime นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
หลังจากนี้ก็ทามอยเจอไรเซอร์แค่นี้เลยค่ะ
ดูแลก็คือดูแลได้ปกติเลย
ทาแก้แพ้ ใช่ค่ะใช่
สำหรับโปรโตคอลรักษาสิวใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเป็นโปรโตคอลอื่นสำหรับพวกรอยแดงสิวแล้วเป็นพวก
ใช่ค่ะ
rosacea อะไรที่ปรับพลังงานเท่าไหร่
พวก rosacea ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไนโตรเจนอย่างเดียวปรับที่ 1-2
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
คืออาร์กอนจะใช้กรณีที่มีชื่อว่ามีเชื้อมีพวกแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกไนโตรเจนพลาสมาเนี่ยก็สำหรับพวกใช้
เชื้อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มันต้องใช้พลังงานในการที่ก็ rejuvenate หรือว่าทำลายพวกเส้นเลือดก็ใช้เป็นพวกไนโตรเจนแก๊สนะครับ